สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ น้ำตกธารทอง นะครับอยู่อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ก็จะเป็นทริป ใกล้ๆบ้านนะครับ สั้นๆนะครับ ประมาณ หกสิบกว่าโล หกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับ หลังจากไม่ได้ออก ไปเที่ยวนาน กับมอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> มัวแต่ทำงานนะครับ วันนี้ก็จะพา ออกไปเที่ยวบ้างนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงห้าสิบ ก็ กำลังดีเลยครับ ความร้อน สามสิบสี่องศาแล้วครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าจะใช้เวลาการเดินทาง ประมาณกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวจะใช้เส้นทาง ขึ้นบนเขานะครับ แล้วก็ไป อ่าออกเขาหอควายนะครับ แล้วก็ไปเข้า เส้นกมสิบแปดนะครับ อำเภอพุนพิน วิ่งไปทางคีรีรัตน์นิคมนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายไป ทาง ขึ้นเขาเล็กน้อยนะครับ เส้นทางลัด นะครับ อีกประมาณหกสิบกิโลนะครับ จากที่นี่ เมืองสุราษฎร์นะครับ ทางขึ้นเขาเล็กน้อย ทางนี้ก็มีที่พักที่อะไรเยอะนะครับ รีสอร์ท ชอบนะครับ ชอบวิ่งทางนี้ครับ ร่มรื่น ตรงนี้นะครับ อุโมงค์ยางพารานะครับ โอ้โห ร่มรื่นมาก เส้นทางสวยครับตรงนี้ อุโมงค์ยางพารา โอ้เย็นเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับออกทางถนนหลักนะครับหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะได้ซัดกันยาวๆเลยครับ ซัดกันยาวๆแล้วครับทางนี้ เขาคอควายครับเขาคอควาย สิบล้อล้อโยกครับล้อโยก <laughs> ล้อโยกเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับชิวๆครับร้อยเดียว ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครับจากในเมืองมาถึงเขาวัวควายใช้เวลาสิบนาที โอ้ ต้นไม้เป็นสีน้ำตาลแล้วช่วงนี้ ปลายเดือนเมษา ก็ยังร้อนนะครับ แป๊บเดียวครับไม่นานครับ ไม่เกินห้าสิบนาที ก็ถึงน้ำตก สวยครับสวยครับตรงนี้ ทางนี้ก็ รีสอร์ทเยอะเหมือนกันนะครับทางนี้ หลังโรงไฟฟ้าครับ โรงไฟฟ้าสุราษฎร์ คลองเขาน้อยโอ้โหลอยเลยครับ <laughs> คอสะพาน โอ้ โอ้มีรถออกมา ผ่านแยกทางนี้ไปสถานีรถไฟนะครับเลี้ยวขวาเข้าไป ไปสถานีรถไฟพุนพิน ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วกมสิบแปดแล้ว วันนี้ไม่ร้อนมากนะครับรู้สึกไม่ร้อนมาก สามสิบหกองศา ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับรู้สึก ปกตินี่โอ้ก่อนหน้านี้ขับ แสบเลยครับ ต่างชาติครับ ต่างชาติออกทริป ไม่ได้มานานทางนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ลูกระ บางช่วงก็เป็นหลุมครับ ขับกันต้องขับกันต้องระวังหน่อยครับเส้นทางนี้ ภูเก็ต แต่เราไม่ไป อ๋อนั่นนั่นนะ อีกประมาณสี่สิบกิโลครับ จะถึง น้ำตก ดูในกล้องจะเห็นครับตรงนี้โอ้สวยนะครับสวย ลงเขาแล้วก็เลี้ยวนะครับ ตรงนี้ ลองวิ่งเช้าๆครับเส้นนี้อากาศดี ประมาณอีกสามสิบสองกิโล นะครับจะถึงน้ำตกธารทอง แต่เมื่อกี้ดูในแผนที่จะมีสำนักสงฆ์อยู่สำนักสำนักสงฆ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแวะดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง อาจวันนี้อาจจะได้สองที่ครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับขับมาได้ครึ่งชั่วโมงเข้าเขตอำเภอคีรีรัตน์นิคมแล้วนะครับ สวยครับสวยครับทางนี้ ด้านขวานี่ครับ จะเป็นคลองน้ำใสนะครับ อ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่ที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้ำใสเย็นนะครับ ไม่ได้ไปนานนะครับเดี๋ยวค่อย ไป เยี่ยมเยียนอีกสักทีนะครับ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ ต้องน้ำตกอย่างเดียวครับ <laughs> เหมาะที่สุด น้ำอื่นไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยเหมาะ เอาครับของเราก็อีกประมาณยี่สิบกิโลนะครับถึง โอ้สวยมากเลยครับโอ้เขาเขาเขา เป็นยอดยอดยอดเลย ยอด ผ่านก็หลายรอบแล้วครับแต่ก็สวยทุกรอบเส้นทางนี้ โอ้ย เอาครับของเราก็ไม่ไกลแล้ว อีกสิบเจ็ดกิโลนะครับ ถึงน้ำตกเดี๋ยวเรา จะแวะ ที่สำนักสงฆ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะแวะซื้อน้ำดื่มหน่อย ดับร้อนนะครับ มีน้ำติดตัวไว้ <laughs> โอเคร้านตรงนี้แล้วกัน นะครับได้น้ำมาแล้ว อุดหนุนร้านค้าชุมชนนะครับ ห้วยมะเลาะ เลี้ยวเข้าทางนี้เลยนะครับ ทางนี้ไม่เคยไปเหมือนกัน อืม เดี๋ยวซ้ายทางนี้ โอ้ ร้านค้าเยอะเลย เส้นทางในชุมชนนะครับ ช้าๆครับเรื่อยๆ อีกประมาณไม่ถึงสามกิโลนะครับ ถึงสำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์ถ้ำเบื้องแบบ ไม่เคยมานะครับ ครั้งแรกครั้งแรก ธรรมชาตินะครับทางนี้ เขตชุมชน อีกประมาณสองกิโล โอ้โหทางแยกแบบนี้เลย อ๋อ มี ต้นไม้กลางทาง ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงสำนักสงฆ์ นะครับถ้ำเบื้องแบบ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นไหม ภายในถ้ำ ถึงแล้วถึงแล้ว มีร้านกาแฟด้วย โอ้มีงาน เข้าไปข้างใน แสดงความเสียใจเลยครับ ตอนนี้นะครับอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำเบื้องแบบนะครับ อำเภอคีรีรัตน์นิคมเราจะ เราจะเดิน เข้าไปในถ้ำนะครับ จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง สี่สิบนะครับ อืม ตรงนี้ยังไม่ใช่ถ้ำ ถ้ำเบื้องแบบ โอ้ก็ข้างขาวครับข้างขาว ขาวห้อยหัวอยู่ เป็นธรรมดาของ ป่าในวัดนะครับเสียง ดังมากจิ๊ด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  เดี๋ยวไปอีกทางหนึ่งทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว อืม มี ฤาษี ทางขึ้น ตรงนี้ชันมาก ถ้ำเบื้องแบบ อยู่บ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์ โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย เป็นทาง สบายครับสบาย เนี่ย อืม ระวังครับระวัง โอ้ สวยครับภายในถ้ำ เย็นนะครับเย็น โอ้ บรรยากาศภายในถ้ำ สูงครับสูง เฉียวครับเฉียว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ โอเคครับ ไปครับเดินทางกันต่อครับ ออกจากสำนักสงฆ์นะครับ ทำเครื่องแบบ มุ่งหน้าไปน้ำตกธารทองครับเหลืออีกประมาณเก้ากิโลครับเก้ากิโล ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะครับ ร้อนกำลังดีเลยครับ สามสิบแปดองศา ไม่ไกลครับจากสำนักสงฆ์ไป เลี้ยวซ้ายไปนะครับตรงนี้ นี่ครับน้ำตกธารทองครับ เลี้ยวลงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ หนึ่งกิโลเมตร โอ้โหทาง คอนกรีต มาได้ทุกคันนะครับรถทุกประเภท ทางสบายสบาย นี่ครับน้ำตกธารทอง อีกสี่ร้อยเมตรครับ ไปตามทางเลย นั่งชิวๆ โอเคครับถึงแล้วครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรเป็นยังไงโอ้โหคน ตั้ง ของขายกันนะครับ อ๋อที่แบบนี้นะครับ น้ำตก มานี่ น้ำตกธารทอง ครับ ตรงนี้นั่งได้ แต่ แต่ลาดชันเพียง น้ำตก เล็กๆ สนุกสนานครับเด็กๆสนุกสนาน หมาร้อนครับหมาร้อน <laughs> ตอนนี้เที่ยงห้าสิบนะครับ ออกจากน้ำตกธารทองครับ ไม่ได้มาเล่นน้ำนะครับ แค่มาดูสถานที่นะครับ แล้วก็นั่งรับลมกับเสียงมาเสพบรรยากาศ เด็กๆเล่นกันเยอะมากครับ วันนี้ วันธรรมดา เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันครับ ราวๆเจ็ดสิบกิโลครับจากน้ำตก โอ้ทางสวยมากครับ ไปครับ กลับบ้านกัน ไปพักผ่อนกันดีกว่า เส้นทาง ขับสบายครับ โค้งเยอะ แต่ก็ขับสบายครับ ขับสนุก บรรยากาศดี จะบ่ายโมงแล้วแต่ก็ไม่รู้สึกร้อนนะครับ ถึงอุณหภูมิจะสามสิบเจ็ดองศา ราวๆหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านนะ